ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ครับเรามาดูเก็บความรู้มาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงาน มาดูรูปแบบของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของทุยฟรีสไตล์ที่อ๊อดใช้กรรไกรเป็น dot cut หรือเตะลักษณะของผมปลายลายชายแนวของนางแบบเข้ามาก็คือ long hair ความหมายก็คือผมเขาค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลย <laughs> เขาต้องการตัดนะครับหรือกึ่งคล้ายๆแบบทรงแบบทวิกกี้หรือเป็นบ๊อบทุยฟรีสไตล์ออสเริ่มจากการ cut หรือการตัดในส่วนของซิกด้านจร โดยการใช้เป็นกรรไกรหรือเป็น dot cut หรือเตะลักษณะของผม ขอบปลายชายแนวหรือปลายผมก็จะได้ออกมาผิวหวาน อันนี้เป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนำมาเผยแพร่มาแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียว 4 ช่องทางนะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจแล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งาน cut งานตัดในโซนของซีกด้านหน้าที่เรา cut หรือการตัดในกึ่งของการไล่หรือเก็บลักษณะกรอบของทรงปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง ที่เราใช้กรรไกรไล่หรือเก็บลักษณะของงาน dot cut ความหมายก็คือกรอบปลายชายแนวจุดหลักที่เราใช้กรรไกรเตะนะครับหรือการไล่ลักษณะของทรง ตรงนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของอาร์เกซี่ออสมีโอกาสนะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ที่อิตาลีออสนำพาเอาเทคนิคของการทำงานในรูปแบบของอาร์เกซี่หรืออิตาลีโดยการใช้กรรไกรเตะหรือเป็นการ dot cut หรือการไล่ลักษณะของผมปลายลายชายแนวศีรษะโครงสร้างสีละลายแนวหรือหัวเขาจะได้ออกมาได้ทุย เทคนิคตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านเข้ามาศึกษาหรือเรียนรู้เหมือนกับท่านบินไปที่อิตาลีเลยนะครับ ว่าออส เอาหลักการหรือการใช้เทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของงาน cut <coughs> หรืองานตัดนะครับในถึงลักษณะของทุยหรือเป็นทวิกกี้ฟรีสไตล์หลาย ๆ ท่านที่ชอบหลาย ๆ ท่านที่ชมก็ลองศึกษาหรือพัฒนา จากขอบปลายชายแนวที่เราใช้กรรไกร cut หรือการตัดหรือการเตะลักษณะของผมปลายลายชายแนวหรือทรงเขาจะออกมาลักษณะของความทุยกรอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านซ้าย ที่เราใช้กรรไกรไล่หรือเด็ดการเก็บลักษณะของขอบทรง ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลังกรอบปลายชายแนวหรือโหนกหลัง หรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานเอามาเผยแพร่มาแชร์ จากขอบปลายชายแนวในโซนของซีกโหนกผม ความหมายก็คือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกผมกรอบปลายชายแนวในตัว center หรือการดึงลักษณะของกึ่งกลาง ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง ที่เราเดินกรรไกรเพื่อให้ขอบปลายชายแนวเข้าไปลักษณะของความผิวหวานกรอบปลายชายแนวในโหนกหลัง หรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง อันนี้ทำให้ศีรษะ โครงสร้างศีระหรือหัวข้อทุย เทคนิคการทำงานหรือการดีไซน์หรือการออกแบบต่างๆ เราย่อมมา mix นะครับหรือมาผสมผสานการทำงาน ส่วนการใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือการเตะลักษณะของขอบผม ปลายลายชายแนวหรือชายผมจะออกมาได้ผิว หรือเป็นเส้นลักษณะของความหวาน ส่วนการคัดการตัดในโซนของซีกด้านจร ที่ออสใช้กรรไกรไล่หรือเก็บลักษณะขอบของทรง ปลายลายชายแนวจะออกมาได้ผิว หรือลักษณะของความหวานกรอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า ที่เราคัดเราตัดในกึ่งของผมม้า ปลายลายชายแนวที่เราพลิกมือหรือการสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า ให้เขาปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลังกรอบปลายชายแนวหรือหลังหูหรือกึ่งลักษณะของคอเคียปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง หรือการโค้งมนรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง <coughs> ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้างกรอบลายชายแนวที่เราโค้งมนหรือมาเชื่อมต่อในลักษณะของความทุย ส่วนการเค็ม การทิมการเล็มหรือการเก็บลักษณะขอบของผม ความหมายของออสก็คือหลังหูหรือกึ่งลักษณะของคอเคียที่เราคัดหรือการตัดหรือการโค้งมนลักษณะของขอบทรง ปลายลายชายแนวที่เราทิมหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของทรง ปลายลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของชายผมกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ปลายลายชายแนวหรือโหนกหลังกรอบลายชายแนวในโซนของที่ความทุยหรือการโค้งมนตามโครงสร้างสีละลายแนว จบงานออสมาใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวเขาจะได้ออกมาได้ผิว หรือลักษณะของความหวานนะครับ ก็เป็น before and after ดีกว่านะครับ ก่อนเข้ามาเนี่ยครับผมนางแบบเข้ามาเป็นกึ่งลักษณะของ long hair หรือยาวมาเลยนะครับ ส่วนเขาคัดเขาตัดเขาต้องการให้ศีรษะทุย ส่วนจบงานจะเห็นนะครับ โครงสร้างศีระลายแนวหรือหัวก็ทุย อันนี้ก็คือเป็นเกร็ดความรู้เป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนำมาเผยแพร่หรือแชร์ จบงานออสมาลักษณะของการสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน กรอบลายชายแนวที่เราพลิกมือหรือสะบัดคัด อาจจะเป็นปีกซ้ายปีกขวากรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ที่เราโค้งมนหรือการเชื่อมต่อลักษณะของความทุย เทคนิคตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้กันได้นะครับ ส่วนทางช่องทางก็คือ TikTok ท่านเพียงท่านแอดเอกม SOMJIT ออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนาหรือเรียนรู้ต่างๆ อาจจะเป็นงานตัดผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีหรือเป็นแชมป์ผมหญิงฟรีสไตล์เป็นตัวแทนไปแข่งชิงแชมป์ผมโลกที่เวโรนาอิตาลีออสนำพาเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาสายงานของงานคัดหรืองานตัดในแนวของอากาซี่มาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านท่านก็สามารถศึกษาหรือเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,700 กว่า EP ความหมายก็คือ 1,700 กว่าตอนท่านที่ชอบผมหญิงท่านที่ชอบผมชายชอบงานเกล้าผมงานแต่งหน้าหรืองานเรียนรู้ในกึ่งของเคมีต่างๆ bridal makeup คือการแต่งหน้า change color การทำสี rebonding ก็คือการยืดหรือเป็นกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรงศึกษาหรือพัฒนากันได้ตรงช่อง YouTube ก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้พัฒนาได้ฟรีทางช่อง YouTube อย่าลืมนะครับการเรียนรู้ในแขนงต่างๆที่ออสแพนหรือแชร์ทางช่อง YouTube ศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงคือตรงช่องเรียวตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียวเราจะพบกันนะครับเจอกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย